แล้ววันนี้เราจะมาพาไปดูแหล่งฟาร์มของเกม Zabb World กัน เรามาเริ่มที่แรกกันเลยก็คือแหล่งฟาร์มตกปลา อย่างแรกคือต้องกดที่คำว่าเดินทางตรงมุมขวาบน แล้วก็เข้ามาที่สวนสาธารณะ อ่า แล้วก็เลือก channel หนึ่ง อ่า เข้าไปก่อนเลย นี่เราก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วก็เดิน เดิน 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 เดินผ่านน้ำพุเข้า warp ไปหนึ่ง warp ก็จะเจอนี้ เอ็น พี ซี ลุก แล้วก็จะมีบ่อตกปลาอยู่อีกด้านหนึ่งก็คือตรงนี้ นี่นี่คือบ่อตกปลา แต่ว่าก่อนตกปลาเราต้องไปซื้อเบ็ดตกปลาที่ เอ็น พี ซี ลุกก่อน กลับไปซื้อเบ็ดก่อน กดที่ร้านขายอุปกรณ์ตกปลา แล้วก็เลือกเบ็ดที่เราต้องการจะซื้อนะ อ่า เหรียญสีทอง หนึ่งพัน ติ้งเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว ลืม ซื้อเบ็ดแล้วมันก็ยังตกปลาไม่ได้นะ เราต้องซื้อเหยื่อตกปลาด้วย เรากดไปตรงคำว่าวัตถุดิบนี้ก็จะมีหนอนดินให้เราซื้อก็กดซื้อไปเลย แล้วก็กดเลือกจำนวน อ่า เยอะสุดก็สิบเก้านะทุกคน แล้วก็กดซื้อไปเลย เชะ เรียบร้อย แล้วก็ไปตกปลาได้เลย นี่ก่อนจะตกก็กดเลือกเบ็ดนะ แล้วก็ตกไปเลย อ่า นี่ ตอนตกปลาก็จะมีเกรดขึ้นให้เรากดเล่นแบบนี้ อ่า กด มา ชึบ นี่ ตกปลาเสร็จแล้วต่อไป ไปดูส่องนกกัน นี้ก็จะเจอคุณโจ เอ็น พี ซี ส่องนก แล้วก็กล้องส่องนกตรงนี้ ซึ่งกล้องส่องนกก็ขายที่คุณโจตรงนี้เลย นี่ และกดที่ร้านขายอุปกรณ์ดูนกนี้ แล้วก็สามารถเลือกกล้องชนิดกล้องได้เหมือนกับเบ็ดตกปลานะ ก็ส่องได้เลย นกมันก็จะบินมาให้เราถ่ายแบบแชะแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อย พาไปจับแมลงกันต่อที่ออนเซ็นนะ ก็เข้าไปเลย channel หนึ่ง โอเค เข้ามาในออนเซ็นแล้วก็เดินดุ่มๆไปเลย มาตรงนี้เลย มาตรงประตูแดงนะ เข้ามาแล้วก็จะเจอพุ่มจับแมลงเยอะแยะเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะจับแมลง ก็ต้องมีตาข่ายจับแมลงนะ ซึ่งก็ขายที่น้องฮานะตรงนี้ อ่า กดคุยแล้วก็ร้านขายอุปกรณ์จับแมลงนี่ กดจับเลยง่ายๆ ง่ายๆ นี่แล้วก็มีแมลงมาแล้วก็ฮุบ อ่า ฮุบเลยนี่ นี่ก็เป็นจุดฟาร์มแมลงของเกมนี้ ต่อไปเราจะพาไปชมจุดฟาร์มหินแร่ ก็ไปตรงที่ท่าเรือมุมขวาล่างสุดเกาะเสม็ด อ่า แล้วก็กด channel หนึ่งไป อันนี้ถึงเกาะเสม็ดแล้ว เดินดุมๆมาเลย เดินดุมๆ เข้าไปในนี้ โอเค ซึ่งแน่นอนว่าก่อนจะขุดแร่ก็ต้องมีจอบมีเสียม มีชะแลงมาขุดแร่เนาะเราก็มาซื้อที่ลุงบ๊อบตรงนี้เลยนี่ อ่ากดร้านขายอุปกรณ์ขุดแร่นะเราก็เลือกได้ตามใจชอบเลยว่าอยากได้แบบไหน เราจะไปสุดเลย ไปสุดแมปนี่ขุดขุดไป แล้วก็จะมีดาวสามดวงแล้วก็กดแปะแปะแล้วก็แปะแบบนี้ วันนี้เราก็พามาชมจุดฟาร์มของเกม Zabb World เป็นที่เรียบร้อยก็จะมีจุดแรกก็คือจุดตกปลาแล้วก็จุดที่สองเป็นจุดส่องนกแล้วก็จุดที่สามก็จะอยู่ที่ออนเซ็นนะซึ่งเป็นจุดจับแมลงแล้วก็จุดสุดท้ายจุดที่สี่อยู่ที่ท่าเรือเป็นจุดขุดแร่ คอนเทนต์ต่อไปจะเป็นไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องสีสมรด้วยแล้วเจอกับสีสมรใน Zabb World Close Beta สอง กันได้นะคะ